สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณพี่สุนทรนะคะ เข้ามารับชมคนแรกเลยนะคะ สวัสดีคุณพี่สมบูรณ์ค่ะนะคะ มาดักรอลูกค้าค่ะนะคะ ตอนนี้ ดักรอลูกค้า ลูกค้ามาตอนเย็นนะคะ แกมาไม่ถูก ก็เลยบอกว่าจะมารอที่หน้าร้านนะคะ กำลังเปิด GPS มา กลัวลูกค้ามาไม่ถูกแล้ว ลูกค้างอนกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็จะมาพามาชมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ หน้าร้าน แล้วก็ จะมาแนะนำสินค้านะคะ มี ยางขอบ 18 เข้าใหม่สวยมากๆเลยนะคะ <laughs> ใจคอไม่ดีเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ กลัวลูกค้าแบบว่ามาไม่ถูกแล้วหนีกลับบ้าน มาคอยหน้าร้านเลยนะคะ ที่ร้านนะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรค่ะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะคะ เรียบคลองเปรมประชากรค่ะ ฝั่งหน้าร้านจะเป็นคลองนะคะ ลูกค้ามาจากปทุมธานีนะคะ มาจากปทุมธานีก็ได้นะคะ มาจากธรรมศาสตร์ก็ได้ ถ้าเกิดเรามาทางเนี้ยที่กล้องหันไปเนี่ยคือมาจาก ปทุมมาจากธรรมศาสตร์นะคะ และอีกฝั่งนึงนี่ ลูกค้าคือมาจากรังสิตนะคะ ปากทางเวิร์กพอยต์ค่ะนะ จากปากทาง เข้าเวิร์กพอยต์8กิโลครึ่งถึงร้านเลยค่ะนะคะ8กิโลครึ่งถึงร้านเลยนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูยางขอบ 18 ก่อนดีกว่านะคะ ใครอยากดูยางเบอร์ไหนนะคะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ หากที่ร้านมีสินค้านะคะ หนูจะพาไปชมพร้อมทั้งแจ้งราคานะคะ ลูกค้าสนใจเป็นตัวไหน วันนี้นำเสนอ มากๆเลยคือยางขอบ 18 มาใหม่ค่ะ ยางสวยมาก ลูกค้านะคะที่ใช้ ยางขอบ 18 ไม่ว่าจะเป็นกระบะนะคะทุกรุ่นทุกค่ายเลยเนาะแล้วก็ SUV ค่ะไม่ว่าจะเป็นมิวนะคะ มิว X นะคะขอบ 18 Fortuner Pajero ทุกรุ่นทุกค่ายนะคะยางตัวนี้สเปคนี้นะคะติดมากับ Isuzu ขอบ 18 เราจะมาแกะยางขายราคายาง4เส้นอยู่ที่ 19,000 บาทลูกค้าขานะคะยางสวยมาก265 60 R18 นะคะเป็นป้ายแดงถอดศูนย์ ล้อและยางมีแค่ขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นจ้ะพี่จ๋านะคะมีแค่ขับเคลื่อนย้ายในศูนย์เท่านั้นนะคะ ใหม่มากยาง4เส้นอยู่ที่ 19,000 บาทยางปี 2021 ค่ะสัปดาห์นะคะสัปดาห์ก็ค่อนข้างได้ใหม่นะคะ265 60 R18 นะคะชุดนี้สัปดาห์27 27 21นะคะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยนะคะ มันจะเป็นน้ำนิดนึงนะคะเวลาของมาลงนะคะก็จะให้น้องฉีดน้ำล้างฝุ่นเช็คตำหนิให้พี่ๆอีกรอบนึง นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าได้ใหม่แน่นอนถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้เป็นแม็กพร้อมยาง Isuzu ตัว ZP สีเทาแม็กพร้อมยางราคาอยู่ที่ชุดละ 22,000 จ้ะพี่จ๋านะคะ 22,000 เอายางเฉพาะยางสีเส้นอยู่ที่ 19,000 บาท แล้วก็ขอบ 17 นะคะขอบ 17 ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 17,500 บาทนะคะตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ต้องใช้อะแดปเตอร์นะคะหากจะใส่ Isuzu Highlander รุ่นก่อนปี 2021 เป็นรุ่นเดียวที่ต้องใช้อะแดปเตอร์หนาประมาณ 1.2 นิ้วนะคะ1.2 นิ้วอะแดปเตอร์ใส่เฉพาะคู่หน้ายกเว้นตัว 4 wheel ต้องใช้ 4 ตัวนะคะทั้งหน้าหลัง ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะงงนะคะไม่เข้าใจอย่างที่หนูพูดสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะโทรมาสอบหุ้ย ใช่แน่ๆเฮ้ย ใช่เปล่า <laughs> ลูกค้าพี่ๆขานะเดี๋ยวมาลุ้นช่วยหนูก่อน <laughs> มาลุ้นลูกค้าก่อนจะถึงร้านไหมนะคะ โอ้ย ใจคอไม่ดีนะคะเอาขอบ17นะคะยางที่ติดมาเนี่ยจะเป็นเบอร์255นะคะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์เวชนะคะสวัสดีนะคะ ยางที่ติดมาขอบ17จะเป็น255นะคะ65 17ลูกค้าต้องการเฉพาะยาง4เส้นก็ได้ถ้าเกิดว่าใช้มิวเซเว่นขอบ17นะคะกระบะอีซูไฮแลนเดอร์ขอบ17เนาะต้องการเปลี่ยนเฉพาะยาง4เส้นก็แกะจากตัวนี้ได้เลยค่ะลูกค้าขานะคะยาง4เส้น 15,500 บาทถ้วนลูกค้าได้ยางใหม่มากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับยางใหม่ คือสภาพไม่ต่างนะคะสภาพไม่ต่าง ที่ต่างก็คือราคาลูกค้าจะได้ประหยัดไม่มากก็น้อยหากเทียบกับยางใหม่นะคะยางใหม่แกะป้ายเนาะนะคะ แบบนี้ถือว่ายางสวยนะคะสวยมากๆอันนี้คือขอบ18ขอบ18หนูแจ้งราคาไปแล้วนะคะยางสีเส้น 19,000 บาท ยางสีเส้น 19,000 บาทนะ ลูกค้าไม่ต้องเลือกคู่หน้าคู่หลังค่ะมันใหม่เหมือนกันทุกสี่เส้นเลยนะคะ ร้านนี้ยังดีราคาถูกขอบพระคุณค่ะนะคะ ร้านเปิดแล้วค่ะ ร้านเปิดแล้วนะคะ ร้านไม่เคยปิดเลยค่ะพี่จ๋า <laughs> ร้านไม่เคยปิดเลยนะคะ ถ้าวันไหนหยุดหนูจะแจ้งล่วงหน้านะคะ ช่วงนี้หยุดไม่ได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะนะคะ พี่เพิ่งไปไหนกันนะ มาลุ้นก่อน ลุ้นลูกค้าช่วยกันก่อนนะคะ <laughs> ว่าแกจะถึงร้านหรือเปล่า MU-X ก็มีนะคะ MU-X เข้าใหม่ MU-X เข้าใหม่ ขอบ 20 หนูลงภาพนิ่งไปแล้วนะคะ อยากให้พี่ๆเห็นว่าชุดนี้ยางมันใหม่มาก สวยมาก ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ กระบะอีซูไฮเนอร์ตัวสูงใส่ได้เลยทุกรุ่นนะคะ แล้วก็เป็น MU-7 MU-X ก็คือตรงรุ่นใส่ได้เลยนะคะ สวยจริงๆ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบเนาะนะคะ ที่ร้านไม่มีล้อแต่งนะคะ มีแต่ล้อเดิมติดรถค่ะนะคะ มากกว่าความสวยลูกค้าจะได้ยางนะคะ ที่เป็นสเปคศูนย์ติดมากับรถใช้งานค่อนข้างทนนะคะ เหมือนพี่ๆออกรถป้ายแดงครั้งแรกค่ะนะคะ ใช้งานกี่ปีนะคะ ถึงจะได้เปลี่ยนยางเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นใช้คุ้มมาก ยางติดรถได้คุ้มจริงๆนะคะ 7QC ก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ ยางป้ายแดงของทางร้านจะรับประกัน 2 ปีนะคะ 2 ปี ในที่นี้คือยางบวมโครงสร้างยางเสียบิดเบี้ยวก่อนอายุการใช้งาน ตั้งแต่ขายมาแทบจะไม่เคยได้เคลม เกี่ยวกับปัญหาหลังการขายเรื่องยางบวมยางอะไรนะคะ ยกเว้นนะคะ รับประกันคือยกเว้นคือไปเบียดแตกตามฉีกทุกๆกรณีตรงนั้นเนาะนะคะ ไม่ได้รับประกันอยู่แล้วนะคะ ขอบ 18 สวยมาก MU-X ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะสำหรับ MU-X รุ่นนี้ใส่ไปใส่มาสวยมากนะพี่จ๋านะคะ หนูได้ลงรีวิวเป็นภาพนิ่งให้ดูแล้ว ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้น ใส่กับรถสีไหนก็สวยนะคะ แม็กตัวนี้ MU-X ขอบ 18 ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 25,000 ของเก่าของเดิมรับเทิร์นค่ะนะคะ อีซูตัวท็อป two-tone อยู่ที่ 23,000 แม็กพร้อมยางนะคะ อันนี้ตัว ZP ที่แนะนำไปข้างต้นใหม่เหมือนกันหมดทุกชุดเลยนะคะ ยางนี่คือมันใหม่เหมือนกันหมด ทุกชุดเลย เฉพาะยางก็ 19,000 บาท อันนี้คือขอบ 18 มีของให้ลูกค้าเลือกหลายชุด พี่ๆเลือกได้ทุกชุดเลยนะคะ มาถึงมีของหลายชุด ลูกค้าอยากได้มันใหม่เหมือนกันทุกชุด ต่างกันที่สัปดาห์ สัปดาห์มันเหลื่อมกันแค่นั้นเองค่ะนะคะ ตอนนี้สัปดาห์อัปเดตก็คือตั้งแต่ 10 ปลายๆนะคะ จนไปถึง 30 นะคะ ยางสวยจริงๆ ฝั่งนี้มิซูรู้สึกว่าจะเหลือ1ชุดนะคะ มิซู มิตซูไททันขอบ18ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ชุดละ 25,000 บาทค่ะ 25,000 บาทกระบะไททันตัวสูงใส่ได้ทุกรุ่นนะคะปาเจโร่รุ่นเก่ารุ่นใหม่ใส่แล้วสวยมากเลยตัวนี้ ฟอร์ดมี Ford Wildtrak ค่ะ Ford Wildtrak นะคะชุดละ 22,000 แล้วก็เอเวอเรสต์นะคะอยู่ที่ 27,000เอเวอเรสต์ขอบ20นะพี่จ๋านะคะ กระบะฟอร์ดตัวสูงอยากใส่ขอบ20สเปคเดิมๆไม่ล้นไม่ยื่นมาใส่เอเวอเรสต์ได้ค่ะ 27,000 มีสินค้า1ชุดนะตอนนี้เอเวอเรสต์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ใส่ได้เลยนะคะ รีโวตัว 2.4 รีโวตัว 2.4 ขอบ 17 นะคะชุดละ 23,000 ชุดนี้ยังคู่ตัว Bridgestone นะคะปี 2021 ค่ะข้างกันนั้นก็คือ Fortune ขอบ 18 นะคะ Fortune ขอบ 18 เดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ค่ะนะคะไปอุดหนุนมาสองรอบแล้วครับตั้งแต่ร้านเก่าครั้งหนึ่งร้านใหม่ครั้งหนึ่งยางใช้ดีมากหนูขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่สมพงษ์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยลูกค้าน่ารักมากนะคะก็คือว่ายังนึกถึงการเปลี่ยนยาง บางครั้งบางคนนะคะคือถึง 2-3 ปีที่แล้วไปเปลี่ยนอยู่ร้านเก่าถึงรอบเปลี่ยนยางใหม่นะคะก็ยังมาใช้อุดหนุนแวะเวียนกันมาบอกต่อมาน่ารักมากๆนะคะขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณที่ไว้ใจนะคะเลือกใช้บริการนะคะ ยาง265 60 R18 สัปดาห์ที่24 19,000 ถูกมากครับขอบพระคุณค่ะนะคะถ้าเทียบกับยางใหม่มันก็ถูกอยู่เนาะพี่เนาะนะคะถือว่าประหยัดนะคะผมเป็นลูกค้าเก่าเปลี่ยน2รอบแล้วขอบพระคุณมากค่ะชมไลฟ์สดปุ๊บโทรจองเลยใช่เลยคุณพี่สมพรนะคะเห็นไลฟ์สดยางเนี่ยแบบเมื่อกี้เลยนะคะใหม่มากโทรมาจองทันทีเลยนะคะ ใครที่ชอบตัวไหนนะคะหลังจบไลฟ์ก็คือโทรมา confirm ได้เลยว่าจองนะคะหนูเก็บไว้ให้ทันทีนะคะไม่ต้องกลัวถูกใจชุดไหนชุดไหนที่มันเส้นมัน นะคะโดนใจนะคะใหม่จริงๆนะคะCF มาได้เลยเดี๋ยวหนูเก็บของไว้ให้ยางขอบ17นะคะยางขอบ17 265 657เมื่อกี้หนูเดินผ่านมามันใหม่ทุกชุดนะคะแต่ว่ามันมืด ยังไม่ได้ทาน้ำยา265 657ค่ะ Bridgestone Dueler HT 684ราคายาง4เส้นอยู่ที่ 15,500 บาทถ้วนนะคะ พี่ๆที่ใช้อีซูอยากจะใส่265ก็ได้หน้ายางมันก็กว้างขึ้นค่ะหน้ายางกว้างขึ้นนะคะจากเดิม255เนาะถ้าเกิดว่าใส่17เปลี่ยนยางรอบนี้อยากจะลองเปลี่ยน265ได้เลยค่ะนะคะ Bridgestone Dueler HT 684นะคะ 15,500 บาทยางขอบ17สำหรับกระบะตัวสูงทุกรุ่นทุกค่ายนะคะหรือจะเป็นแม็กแต่งล้อแต่งล้อซิ่งก็ดีหากใช้ยางเบอร์นี้แนะนำค่ะนะคะแนะนำเลยนะคะยางสเปคศูนย์นะคะโครงสร้างยางดีๆนะคะไปใช้ทนๆยาวๆ4เส้น 15,500 บาทถ้วนรวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยตอนนี้มีของให้ลูกค้าเลือกหลายชุดค่ะยางปี 2021 ทั้งหมดนะคะพี่ๆสนใจขอภาพเพิ่มเติมได้หนูส่งรูปภาพทางไลน์ให้นะคะตัวนี้ ยางสเปคนี้มันติดมากับ Ford พี่จ๋านะคะ ติดมากับแม็ก Ford ขอบ 17 พี่ๆที่ใช้ Ford ขอบ 17 นะคะ Mazda ก็ดีถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะ ขอให้ยางหมดอายุการใช้งานอย่างเดียวนะคะ เอาของเก่ามาแลกมา turn นะคะ แม็กมาสภาพไหนได้หมดเลยพี่จ๋านะคะ เอาชุดเก่ามาแลกนะคะ ได้ใหม่ไปยกชุดเลยจ่ายเพียงราคายาง 15,500 บาทถ้วนเท่านั้น 15,500 บาทถ้วนเท่านั้นคุ้มมาก ระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่นะคะ หนูก็ต้องหันหลังตลอด หันหน้าหันหลังนะคะ เพราะว่า <laughs> กลัวลูกค้าไม่มา ลูกค้าถึงไหนแล้วนะคะ255นะคะ70 R16 นะคะ255 70 R16 Bridgestone ค่ะนะคะ มี Bridgestone เข้าแล้ว สำหรับยางกระบะตัว Highlander นะคะ ขอบ 16 ตัวสูงขอบ 16 นั่นเองทุกรุ่นทุกค่ายเช่นกันค่ะ ตอนนี้ยางป้ายแดงยางติดรถมีเบอร์เดียวนะคะ 255 70 R16 พวก 245 นะคะ พวก 245 70 R16 หรือจะเป็น 265 70 R16 ไม่มีติดรถตัวไหนมาแล้ว เพราะว่าเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนโฉมหมดแล้วนะคะ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวที่เป็นใกล้เคียงแล้วใส่เทียบเท่าได้ ใส่เทียบเท่าได้เลยค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานหน้ายางนะคะ บวกลบข้างละ 5 มิล ลูกค้าบวกลบเลยค่ะ ข้างละ 5 มิล สมมุติว่าเดิมใช้ 245 เดิมใช้ 265 นะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานยาง 4 เส้นนะคะ อยู่ที่ 15,000 บาท อันนี้คือ Bridgestone นะคะดูเลอร์ที่684 มี Dunlop ก็มีค่ะ Dunlop ตัวที่ขายดีนะคะ ราคา 4 เส้น 10,000 บาท ราคา 4 เส้น 10,000 บาท 255 70 R16 เป็น Dunlop AT20 นะคะ พี่คะ ลูกค้ามาแล้ว <laughs> โอ้ยนะคะ ลูกค้ามาแล้วค่ะนะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูว่าเขาจะมาเปลี่ยนยางเบอร์ไหนนะคะ พี่ๆสามารถมาล่วงเวลาได้นะคะ มาล่วงเวลาได้เลยนะคะ อยากจะมาร้านเปิดตั้งแต่8โมงนะคะ8โมงถึง5โมงครึ่งนะคะ อยากจะมา5โมง6โมงนะคะ ลูกค้าโทรมาแจ้งล่วงหน้า หนูจะได้ standby ไว้รอค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนี่ <laughs> ไททันตัวเตี้ยนะคะ มีค่ะนะคะ ไททันตัวเตี้ยมีค่ะ เดินตามมาเลยค่ะนะคะ มิซูไททันตัวเตี้ยนะคะ แม็กพร้อมยางอยู่ที่ 12,000 บาท 12,000 บาท จะได้ยางคู่ตัว Bridgestone เลยค่ะ ยางเบอร์ 225 นะคะ 65 R16 Bridgestone ดุลรวิทย์รุ่น R660A แม็กพร้อมยางอยู่ที่ 12,000 บาท ลูกค้าของเก่าของเดิมรับเทิร์นนะคะ จัดว่าคุ้มมากๆเลย ยังได้ Bridgestone นะคะ Bridgestone บรรทุกก็ดีนะคะบรรทุกก็ดี เต็มที่นี่คือ 2 ตันเนี่ยได้สบายนะคะ225 65 16 ลูกค้าต้องการเฉพาะยาง4เส้นได้ค่ะ รถตู้นิยมใส่ตัวนี้นะคะ เพราะว่าหน้ายางกว้างกว่าสเปคกระบะปกตินะคะ หน้ายาง 225นะหน้ายางกว้างขึ้น สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ ราคายาง 4 เส้นนะคะ อยู่ที่ 9,000 บาท รวมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยยางปี 2021 ค่ะ ยางใหม่ๆ ปิ้งๆ แบบนี้เลยนะคะ หาใหม่มากๆ หรือลูกค้าจะเอา limited นะหนูมี limited แม็กจะเป็นสีดำนะคะเป็นดำเงาดำล้วนสเปคยางที่ติดมาลายแม็กเหมือนกันหมดเลยนะคะยี่ห้อยางเหมือนกันหมดเลยจากพี่จ๋านะคะอยู่ที่ 14,000 บาทสำหรับตัว limited ลูกค้าสงสัยว่าเอ้ามันเหมือนกันหมดเลยนะคะต่างกันที่สีแม็กทำไมราคาไม่เท่ากันนะคะมันเป็นอย่างนี้ค่ะลูกค้าคะเพราะว่ารถนะคะมันมีราคาตัวธรรมดาตัวท็อปล้อเวลาเขาส่งหนูมามันก็จะมีล้อราคาตัวธรรมดาแล้วก็ตัวท็อปค่ะลูกค้าขานะคะประมาณนั้น อยากดูตัวไหนอีกนะคะฝั่งนี้รีโวเหลือ2ชุดแล้วนะคะรีโวตัวเตี้ยแม็ก5รู114ชุดละ 12,500 บาทตอนนี้มีของ2ชุดค่ะนะคะเหลือ2ชุดแล้วนะคะ ยางคู่ตัวดันลอปยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์215 65 R16 ค่ะนะมีของ2ชุดตอนนี้ 12,500 บาทพร้อมน็อตแท้ยางคู่ตัวดันลอปนะจ๊ะต่างจังหวัดหนูจะส่งได้ฝั่งนี้อีสุนะคะอีสุตัวเตี้ยขอบ16มีครบทุกรุ่นนะคะตอนนี้มีครบทุกรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแม็กซีบอลนะคะแม็กซีบอลตัวนี้ราคาชุดละ 11,500 บาท 11,500 บาทลูกค้าได้แม็กพร้อมยางเลยค่ะยางปี 2021 นะคะ215 70 R16 เห็นไหมคะยางแต่ละเบอร์แต่ละซีรีส์ที่ติดมากับรถกระบะตัวเตี้ยนะคะคนละสเปคแต่ก็ใกล้เคียงกันนะสามารถใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะคะลูกค้าค่ะนิดหน่อยมีเหลื่อมกันนิดหน่อยมีหน้ายางมีซีรีส์ยางจะเป็น 70 65 แบบนี้ค่ะนะคะขึ้นอยู่กับผู้ใช้รถคนใช้งานนะคะลูกค้าโทรมาสอบถามได้นะคะจะมีช่างแนะนำก็อาจจะแนะนำได้ดีกว่าหนูนะคะเราเป็นฝ่ายขายก็จะแจ้งราคาแล้วก็แนะนำพี่ๆได้นิดหน่อยค่ะนะคะมาถึงตัวท็อปค่ะตัวท็อปจะเป็นแม็ก two-tone ตัวนี้ใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นใส่กับรถสีไหนก็สวยค่ะนะคะแม็กจะเป็น two-tone สีปัดเงาสลับสีดำเงาราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ 15,000 บาทยางคู่ตัว 2021 ค่ะนะคะยางสวยแดงร้อยทุกชุดพี่จ๋านะคะของหนูนะคะไม่มีแม็กแต่งไม่มีแม็กแต่งนะคะมีแต่ล้อและยางป้ายแดงยางสเปคเดิมๆติดศูนย์นะคะตัวนี้ มาถึงตัวท็อปแล้วมา X Series X Series อยู่ที่ 12,000 บาทใครชอบแนวสปอร์ตเนาะดูดุนะคะ อยากได้แม็กดำนะคะแนะนำเลยตัวนี้ 12,000 บาทเท่านั้นลูกค้าขาได้ยางคู่ตัวได้ยางไปก็คุ้มแล้วค่ะนะคะเพราะว่ายางเฉพาะยางหนูขาย 9,000 นะคะ215 70 R16 ตอนนี้ราคายาง4เส้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะสำหรับกระบะตัวเตี้ยกระบะตัวเตี้ยขอบ16 215 70 R16 ตอนนี้ราคายาง4เส้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะ 9,000 บาทนะยางให้ดูก่อนว่ายางมันใหม่เหมือนกันทุกชุดพี่จ๋านะคะเห็นไหมคะ ยางสวยแดงร้อยทุกชุดเลยนะคะ แดงถอดศูนย์ทุกชุดค่ะ 12,000 บาท X Series นะคะมีครบทุกตัวตอนนี้ตัวท็อปก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยรถ ไม่ค่อยมีคนถอดนะก็ยังพอหาของได้อยู่นะคะ ดูก่อนว่าพี่เขาจะเอาอะไร สวัสดีค่ะ <laughs> หนูลุ้นพี่มากเลยหนูกลัวพี่ไม่มา <laughs> ขออนุญาตนะคะขออนุญาตหัวเราะ <laughs> หนูขำนะหนูตื่นเต้นมากเลยกลัวพี่เขาไม่มา เดี๋ยวลองเทียบให้พี่เขาก่อนนะคะจะเอาอะไรดีโอเคนะคะลูกค้าขานะคะเดี๋ยวหนูขอไป อนุญาตเอาน้ำให้ลูกค้าก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวหนูจะชมรับถ่ายภาพนิ่งรีวิวสินค้าอีกครั้งนะคะขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามค่ะ